กราบถวายบังคม แด่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขอให้คุ้มครอง พี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกท่านครับสาธุ สวัสดีพี่น้อง คงไม่ต้องบอกว่าเป็นพี่น้องมาจากไหน เพราะเราเป็นพี่น้องกันมานานแล้วใช่ไหมครับพี่น้องครับ ไหนขอได้ยินฟังเสียงพี่น้องของเราหน่อยซิว่าเสียงจะดังขนาดไหน เอาให้เสียงดังไปถึงผู้ว่ากทม ว่าทำไมวงเวียนใหญ่ปกติสว่างไสววันนี้มันมืดล่ะเหรอ หรือการดับไฟจะเป็นการปิดหูปิดตาประชาชน คนพรรคนี้ไม่อายพี่น้องประชาชนจริงๆทำได้ทุกเรื่องแม้กระทั่งไม่ให้แสงสว่างกับพี่น้องประชาชน คราวหน้าอย่าให้เป็นผู้ว่ากทมอีกนะพี่น้องนะ เพราะฉะนั้น ผมฝากข่าวไปถึงเลยผู้สังเกตการไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่กทมค่าไฟ 3,000 บาทพี่น้องครับ อายเขาไหมล่ะสุขุมพันธ์ อายประชาชนไหมล่ะ วันนี้ไม่ได้มากัด แต่ทนไม่ไหว แค่นี้เล็กๆน้อยๆก็จะเอา มันหน้าด้านจริงๆ วันนี้จริงๆจะต้องการมาพบปะพูดจากับพี่น้องเท่านั้น ไม่ต้องการมาตำหนิใครเพราะบ้านเมืองกำลังเข้าสู่ระบอบประชาธิปไตยในการเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นเราต้องการให้เห็นความสงบร่มเย็นในประเทศนี้ แต่ดูสิ ไอ้พรรคหน้าหนาเนี่ยคนจากพรรคการเมืองเนี่ยมันหน้าหนาหน้าด้านหน้าทนแถมยังใจแคบ นี่แสดงว่าวางแผนเอาไว้ให้สว่างเพราะบนเวทีใช่ไหม sniper จะได้ยิงได้ถนัดถนัดก็เชิญนะ เชิญ รอดตายจากคุกมา9 เดือนกว่านับภาษาอะไรกับ sniper เม็ด2 เม็ด ถ้ามันยิงมาก็ตายอย่างเดียวพี่น้อง วัดใจกับมัน พี่น้องครับ หอมปากหอมคอแล้วผู้ว่ากทมก็คงจะเอาเท้าก่ายหน้าผากไปบ้างแล้ว ทักทายกันพอแล้ว แล้วฝากเป็นครั้งสุดท้ายว่าท่านอย่าทำอย่างนี้อีกเลย ท่านมีหน้าที่ดูแลให้ความสะดวกกับพี่น้องประชาชนคนตั้งมากมายเป็นพันๆคนให้อยู่กันแบบมืดๆได้ยังไง เดี๋ยวสิงสาราสัตว์แสตะพานมัควานจะเดินมาแถววงเวียนใหญ่แล้วจะว่ายังไง ให้มันสว่างสว่างหน่อยจะได้เห็น ว่าใครมีเขาใครมีนอใครมีแรด แล้วใครมีลิ้นสองแฉก ผมไม่ได้หมายถึงจระกาหน้าดำนะ พี่น้องครับ วันนี้ก็รู้สึกดีใจ ที่พี่น้องแดงธนบุรีทั้ง15 เขต ได้รวมใจกัน แสดงพลัง เพื่อให้ผู้คนเขาเห็นกันว่า แม้การเลือกตั้งยังไม่มาถึงแต่เราคนเสื้อแดงต้องการความยุติธรรมเพราะฉะนั้นเราเตรียมเข้าระบบเตรียมเข้ากติกาที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่างสงบอย่างด้วยความเต็มใจ เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งพี่น้องประชาชนต้องการ มันจะได้จบจบสักทีกับอำนาจเผด็จการอันซ่อนเร้นมายาวนานถึง 4-5 ปีเต็มๆใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนต้องการประชาธิปไตยอย่างจริงๆจังๆ ไม่ใช่อย่างตอหลดตอแหลไปวันๆแก้ผ้าเอาหน้ารอด ตัดช่องน้อยแต่พอหัวแต่ตัวมันรอดไม่ได้พี่น้องมันรอดแค่หัวมันเลยคาอยู่คากำแพงอย่างนั้นนะพี่น้อง เพราะฉะนั้นผมก็ดูแล้วว่าบ้านเมืองกำลังบรรยากาศดีตอนนี้ทุกคน กำลังรณรงค์หาเสียงเลือกตั้งพี่น้องประชาชนที่มีสิทธิ์มีเสียงเลือกตั้งก็พยายามที่จะดูว่านโยบายของพรรคใคร ที่จะเข้ามาดูแลประเทศนี้ให้ประชาชนมันมีความสุขไม่ให้เหมือนกับรัฐบาลที่กำลังจะจากไปนะมันเป็นรัฐบาลที่ไม่รักประชาชนใช่ไหมพี่น้อง ถามถ้ามันเป็นรัฐบาลที่รักประชาชนมันจะยิงคนเสื้อแดงตายตั้ง91 ศพหรือ เพราะฉะนั้นที่นี่เป็นวงเวียนใหญ่ มันอาจจะไม่ใช่สี่แยกลาดประสงค์ แต่ก็ต้องขอบอกว่าที่ลาดประสงค์มีคนตาย ได้ยินไหม ที่ลาดประสงค์มีคนตาย และคนที่ตายคือประชาชนผู้เรียกร้องความยุติธรรม มีหน้าไหนออกมาขอโทษประชาชนมั่งแล้วหรือยัง ไม่เป็นไร คนเสื้อแดงกลืนเลือดได้ เก็บความเจ็บช้ำน้ำใจได้แต่เราจะแปรเปลี่ยนความเจ็บช้ำน้ำใจของเราเป็นพลังเลือกพรรคการเมืองที่เราเห็นว่าเขารักประชาชนเข้ามาเป็นรัฐบาลแล้วไล่พวกนี้ออกไปด้วยการเลือกตั้งด้วยมือของเราใช่ไหมพี่น้อง ถ้าผมเป็นรัฐบาลชุดนี้ที่กำลังจะหมดวาระไป ผมไม่กล้าเดินออกนอกบ้านมองหน้าใครต่อใครพี่น้องอาย ขนาดผมไม่ได้เป็นรัฐบาลผมยังอายแทนเลยพี่น้องเอ้ย ทุกวันนี้แทบไม่อยากดูทีวี เดี๋ยวจระกาก็ออกมาแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบ เดี๋ยวไอ้ย้อยหางเหลนก็ออกมาแลบลิ้นแผลบแผลบแผลบ พูดเข้าไปว่าเข้าไปว่าประชาชนกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะคนเสื้อแดงเนี่ยกำลังสร้างความวุ่นวายกำลังขัดขวางการเลือกตั้ง กูไปขัดขวางมึงที่ไหนไอ้จรกาเอ้ย เดี๋ยวนี้คนเสื้อแดงเขาเห็นพวกท่านน่ะ มันเปรียบเสมือนหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งเขาไม่สนใจแล้ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะไปไหนเชิญไปให้พอใจไปให้สะใจ และอย่าลืมเจอกัน3 กรกฎาคม ประชาชน จะเช็คบินสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมด 4-5 ปีมันชดเชยด้วยการเลือกตั้งพี่น้อง เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ มันเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของความอยู่รอดของพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะพี่น้องคนเสื้อแดง มันจะได้จบสิ้นกันสักทีกับเกมยืดเยื้ออำนาจอย่างยืดเยื้อมาตลอดเวลา ให้มันจบสิ้นสักที แต่ถามว่ามันจะจบอย่างไรมันต้องจบด้วยมือของประชาชนเองด้วยการเลือกตั้งใช่ไหมพี่น้อง เราจะไม่หลงกลเกมของฝ่ายใดโดยเฉพาะอำมาตย์เราไม่เดินเข้าเกมของท่านเพราะฉะนั้นอย่าพยายามสร้างกระแสว่ามีคนเสื้อแดงไปขัดขวางในการลงพื้นที่หาเสียงของพรรคการเมืองต่างๆไม่มี อาจจะมีไปยืนดูด้วยความสมเพชเวทนา ว่าพอเวลาไปไหน ก็มีคนไปห้อมล้อมดูแลเหมือนเดิมแค่จะไปหาเสียงในตลาดต้องให้ตำรวจเข้าไปเคลียร์พื้นที่ 30-40 คน ไปซะเถอะไป รำคาญเต็มทน ขนาดเมื่อก่อนอยู่ในตำแหน่งยังไม่ประกาศยุบสภาไปไหนทิ้งพี่น้องทหารตำรวจต้องเกณฑ์เอาไปเป็นพันๆคนน้อยยุบสภานึกว่าจะหายขี้ขลาดตาขาวมันยังไม่เลิกขี้ขลาดตาขาวก็เพราะมันทำร้ายประชาชนเอาไว้เยอะ แล้วถามว่าถ้าอย่างนี้มันจะยังไง ไม่มีปัญหาครับ คนเสื้อแดงยอมรับกติกาได้แม้มันเป็นกติกาที่ไม่เป็นธรรมเท่าไหร่ แต่คนเสื้อแดงต้องการประกาศ ให้คนหลายๆคนได้ดูถูกดูแคลนคนเสื้อแดงว่าไม่รักประเทศ สร้างความวุ่นวายให้กับบ้านเมืองเผาบ้านเผาเมืองที่จริงแล้วคนเสื้อแดงไม่ได้เผาบ้านเผาเมืองแต่คนเสื้อแดงกำลังจะบอกว่าเราไม่อยากให้ใครมาสั่งให้กองกำลังทราบฝ่ายเผาบ้านเผาเมืองอีกต่อไป เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ความเจ็บช้ำของเรายังมีอยู่ ก็พี่น้องเราตายไปตั้ง91ศพทำไมจะไม่เจ็บช้ำ พี่น้องเราเจ็บช้ำบาดเจ็บตั้ง 2,000 กว่าคน พี่น้องเราช้ำใจอีกเป็นล้านๆคนที่อยู่ทั่วประเทศ ผมได้ไปตามภูมิภาคต่างๆหลายคนยังน้ำตาไหลอยู่เลยครับน้ำตาไหลเพราะอะไรเพราะลมหายใจที่ไม่แพ้ยังติดคุกอยู่ในเรือนจำ นี่คือความขมขื่นที่เราต้องชำระกันพี่น้อง เพราะฉะนั้นในเมื่อ ประเทศนี้ ได้ปกครองในระบอบประชาธิปไตย เราก็มีอำนาจอยู่3อำนาจคือ1อำนาจตุลาการ2อำนาจนิติบัญญัติ3อำนาจบริหาร อำนาจตุลาการประชาชนอาจจะข้องแวะไม่ได้ไม่มีปัญหาครับพี่น้อง อำนาจนิติบัญญัติประชาชนอาจจะไม่มีส่วนไม่ได้ก็ไม่มีปัญหาแต่อำนาจฝ่ายบริหารประชาชนมีสิทธิ์ที่จะดูแลได้ด้วยการเลือกฝ่ายบริหารของประชาชนเข้าไปมีอำนาจเพื่อคานกันให้ครบ3อำนาจพี่น้อง เพราะฉะนั้นการที่ลมหายใจที่ไม่แพ้ที่เป็นคนที่เรารักที่สุดของเรายังอยู่ในเรือนจำด้วยอำนาจตุลาการเรายอมรับครับ เราไม่มีข้อโต้แย้งเราถือว่านั่นเป็นไปตามกฎกติกาและกฎหมายแต่พอถึงเวลาถ้าประชาชนของเราเลือกตั้งเสร็จแล้วลงคะแนนให้พรรคฝ่ายประชาธิปไตยและลมหายใจที่ไม่แพ้ของเราเดินออกจากเรือนจำถึงวันนั้นก็ต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของประชาชนใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นหลายคนฝากข่าวมาห่วงเหลือเกิน ห่วงหัวหมูทะลวงฟันบอกไม่ต้องห่วงอะไร วันนี้ ไม่มีการได้รับการประกันตัวก็ไม่เป็นไรเรานักเลงพอคนเสื้อแดงใจนักเลงพอไม่เป็นไรแต่เรารู้ว่าวันที่ประตูเรือนจำจะเปิดให้เพื่อนเราได้ออกจากเรือนจำอีกครั้งคือวันที่3กรกฎาคมพี่น้อง 3 กรกฎาคมหมายความว่ายังไงหลายคนก็บอกว่าเพ้อฝันหรือเปล่าไม่ได้เพ้อ3 กรกฎาคมอ่ะพี่น้องจะเข้าไปเลือกพรรคการเมืองที่เป็นฝ่ายประชาธิปไตยให้เยอะๆและในที่สุดลมหายใจที่ไม่แพ้ก็จะได้เป็นผู้แทนของปวงชนชาวไทยที่ใส่เสื้อแดงแล้วก็จะเดินออกจากเรือนจำอย่างสง่าผ่าเผยด้วยมือของพี่น้องเองไม่ง้อใครทั้งสิ้นใช่ไหมพี่น้อง ความเจ็บปวดอย่างนี้เรารอได้ แต่ขอให้อำนาจในหลายฝ่าย จงสำนึกว่าอย่าบิดเบือนอำนาจของประชาชนอีกต่อไปเลย อย่าทำร้ายอำนาจของประชาชนอีกต่อไปเลยอย่าทำร้ายจิตใจของประชาชนซึ่งเป็นคนร่วมชาติเดียวกับท่านอีกต่อไปเลย เบื่อหรือยังล่ะกับอำนาจที่พวกท่านเสพสุขกันมานานบนคราบน้ำตาของประชาชนในประเทศนี้ถามว่าเบื่อหรือยัง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ เรามีประเด็นมากมาย ที่จะพูดกับพี่น้อง แต่จริงๆแล้วก็ไม่อยากลื้อฟื้นมามากเดี๋ยวมันพลาดไป เดี๋ยวจะเป็นข้ออ้างในการที่จะไปทำร้ายพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยซึ่งเราสนับสนุน ถามว่าเราสนับสนุนเพราะอะไรเพราะเขายืนเคียงข้างประชาชน ตัวแทนพรรคการเมืองที่เสพสุขอำนาจในฝ่ายอำมาตย์เนี่ยไม่เคยดูดำดูดีประชาชน เพราะฉะนั้นเรียนพี่น้องเลยครับว่าการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นเดิมพันสูงเหมือนกับเราเล่นการพนันและเดิมพันมันสูงมาก มันไม่ใช่ว่าเลือกพรรคการเมืองใดเข้าไปเป็นสสได้หรือไม่ไม่ใช่ มันเป็นการต่อสู้กันระบอบอำมาตยาธิปไตยกับประชาธิปไตยของประชาชน อำมาตยาธิปไตยมีมือที่มองไม่เห็นอยู่เบื้องหลังกับประชาธิปไตยที่มือมองเห็นอย่างพวกเราอยู่เบื้องหลังสู้กันดูซิวันที่3 กรกฎาคมดูซิว่าใครจะพ่ายแพ้ใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ต้องสงสัยครับไม่ต้องสู้ด้วยวิธีอื่น สู้ด้วยวิธีนี้ เราต่อสู้กันมายาวนานบนถนนแต่ไม่สามารถที่จะคว้าชัยชนะได้ เพราะประชาชนจะชนะผู้ที่มีอาวุธในมือเป็นไปไม่ได้ ถ้าหากจะเป็นไปได้ก็ต้องมีความสูญเสียของประชาชนเยอะนั่นคือสิ่งที่พวกเราไม่ต้องการให้พี่น้องเราสูญเสียอีกต่อไปแล้วเพราะเราสูญเสียมามากมายเหลือเกินใช่ไหมครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นเราเข้าสู่เกม เล่นตามกติกา แล้วถ้าคราวนี้ประชาชนเลือกพรรคของประชาธิปไตยเข้ามาบริหารประเทศเป็นรัฐบาลอย่ามาล้มกระดานอีกนะถ้าล้มกระดานอีกจะได้ท่องคาถาตูนิเซียลิเบียอียิปต์กันมั่งละไม่ ถามว่าพูดอย่างนี้มาหลายครั้งขู่หรือเปล่าไม่ได้ขู่ แต่จริงๆแล้วไม่อยากจะทำเพราะบ้านเมืองนี้ก็ของเราเหมือนกันใช่ไหมพี่น้อง แล้วที่จริงแล้วเราก็จะบอกว่าบ้านนี้ไม่ใช่ของพวกท่านคนเดียว ไม่ใช่ของกลุ่มคนของท่านคนเดียวเป็นของประชาชนทั้งหมด เพราะฉะนั้นปล่อยอำนาจ ปล่อยซะเถอะครับ ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติให้ประชาชนเขาดูแลประเทศนี้กันเอง อำมาตย์ ถอยกลับที่ตั้ง กองทัพถอยกลับที่ตั้ง ไม่ใช่ว่าให้ใครก็ไม่รู้ คนที่เคยเนรคุณคนออกมาพูดว่าถ้าพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยได้รับเรื่องมามากๆตัวแทนจะไม่ได้เป็นนายกถามมึงสู่รู้ได้ยังไงล่ะ สู่รู้ได้ยังไง เป็นหมอดูเหรอ หรือเป็นอะไร คนที่พูดนะมันเป็นได้แค่คนเนรคุณคนเท่านั้นเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยพี่น้อง เพราะฉะนั้นคำพูดของมันก็เหมือนกับหมาเห่าผมว่าหมาเห่ายังมีประโยชน์กว่าครับพี่น้อง เลิกซะเถอะ ใครที่กำลังจะล้มกระดานที่กำลังจะก่อกวนสร้างความวุ่นวายสร้างสถานการณ์ให้การเลือกตั้งครั้งนี้ดูรุนแรงแล้วก็จะใช้เป็นข้ออ้างในการล้มการเลือกตั้ง เลิกเสียเถอะนี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายของประชาชน ใช่ไหมพี่น้อง ใช่ไม่ใช่พี่น้อง อย่างนั้นเตือนให้มันเสียงดังๆหน่อยสิเร็ว เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครครับ ถ้าจะยืนอยู่ในฝ่ายที่คิดว่าทำร้ายประชาชนได้ก็ให้เลิกคิดเสีย กลุ่มอำนาจที่คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของประเทศนี้อีกไม่กี่วันมันก็ตาย อีกไม่กี่วันมันก็จบสิ้นอำนาจของพวกมันมันไม่ยาวนานค้ำฟ้าแต่อำนาจของประชาชนมันค้ำฟ้าเพราะประชาชนเกิดแล้วตายตายแล้วเกิดทดแทนกันตลอดไม่มีสูญสิ้นนั่นคืออำนาจของประชาชนและนั่นคือความเป็นจริงของความเป็นจริงในประเทศนี้ เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดครับพี่น้อง เราก็ได้แต่กลืนเลือดกันไป เจ็บช้ำน้ำใจเอาใจส่ง ให้กับพี่น้องเรา โดยเฉพาะพี่น้องเราที่ยังถูกขังอยู่ทั่วประเทศ106ชีวิต เราไม่เคยลืม แต่ในที่สุดอำนาจของเราทำได้เพียงแค่นี้จริงๆครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้มันเป็นการเล่นการพนันเดิมพันที่สูง สูงมาก พี่น้องเราจะร่วมแรงร่วมใจกันได้ไหมครับ ได้ไม่ได้ นอกจากพี่น้องคนเสื้อแดงและยังฝากกล่าวไปถึงพี่น้องคนเสื้อสีอื่นด้วย ว่าเทคะแนนให้กับพรรคที่เป็นตัวแทนของประชาธิปไตยเสียเถอะอย่าไปเลือกพรรคการเมืองของอำมาตย์เลยมันเสียของ มาประกาศให้อมาตย์รู้ว่าประชาชนที่จริงและเป็นใหญ่จริงๆด้วยการเลือกตั้ง ถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้เป็นไปด้วยบริสุทธิ์ยุติธรรม ไม่ว่าใครจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเรายอมรับใช่ไหมครับพี่น้อง แต่ถ้าการเลือกตั้งครั้งนี้มีการโกงกันแบบมโหฬารคนเสื้อแดงก็จะไม่ยอมรับและไม่แน่อาจจะออกมาเยอะกว่าทุกๆครั้งอีกถ้าไม่ได้รับความเป็นธรรมอีกครั้งนี้ แต่ที่พูดนี้ไม่ได้ปลุกปั่นยุยงอะไรพูดแบบตรงไปตรงมาเพราะเราเป็นนักเลงเราไม่ใช่อันธพาลหรือจิ๊กโก๋แถวสะพานใดสะพานหนึ่งแถวถนนราชดำเนิน เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมก็ไปหลายพื้นที่ พี่น้องเราเข้าใจตรงกันทุกคนจะสู้เหมือนกันอย่างที่พูดกันนี่แหละ เพราะฉะนั้นพี่น้องบางกลุ่มอาจจะได้รับการชักชวนไปทำอะไรต่ออะไรที่มันเป็นการผิดกติกาขอความกรุณาพี่น้องอย่าทำครับ มันจะทำให้เกมของเขาบรรลุถึงเป้าหมายและมันจะทำให้ความมุ่งหมายของเราไม่ถึงเป้าหมายที่เราวางเอาไว้ เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นทั้งหมดในเวลานี้เราได้ต้องหนักแน่นอย่างเดียว ให้นิ่งหนักแน่นอย่าหวั่นไหวให้หนักแน่นเหมือนภูผา พี่น้องสัญญากันได้ไหมครับว่าเรา จะมีภารกิจอันยิ่งใหญ่คือเลือกรัฐบาลของประชาชนขึ้นมาเป็นรัฐบาลให้ได้ในประเทศนี้นั่นคือประการแรก ได้ไม่ได้ครับพี่น้อง ประการที่สองเราทุกคนต้องจับทุจริตกลโกงการเลือกตั้งทุกหน่วยเลือกตั้งใกล้บ้านใครไปที่นั่นดูว่าใครหน้าไหนจะโกงอำนาจของพวกเราอีกแล้วเราค่อยว่ากันว่าถึงเวลานั้นเราจะทำอะไรกันใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นภารกิจเรามีแค่นี้ครับ เราจะจับทุจริตเลือกตั้ง เรามีแผนการอีกมากมาย แต่ผมขอสงวนเอาไว้ให้ประธานนปช.แดงทั้งแผ่นดินอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ได้มาพูดกับพวกเราในเรื่องสำคัญสำคัญ แต่ผมออกมาพูดต้องการจะปรามแล้วเตือน ทั้งที่เตือนมาหลายครั้ง กับผู้ที่อยู่ในอำนาจและหลงระเริงที่จะอยู่ฝ่ายอำมาตย์โดยไม่สนใจประชาชน ให้หยุดซะเถอะให้กระโดดมาฝั่งประชาชนซะเถอะเพราะขอร้องหลายครั้งแล้วอีกหน่อยจะไม่ขอร้องนะ อีกหน่อยจะไม่ขอร้อง อีกหน่อยจะบังคับขู่เข็นให้สละอำนาจด้วยการเลือกตั้งของประชาชนนี่แหละจะทำไม เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ ผมในฐานะที่ได้รับความเจ็บช้ำกับความไม่ยุติธรรมในประเทศนี้มา9 เดือนกว่าๆแต่ก็เป็นความรู้สึกการกระทำที่เล็กๆมากถ้าเปรียบเหมือนพี่น้องเราที่เสียชีวิตไปแล้วและยืนดูเราอยู่บนสวรรค์ทุกวันนี้ เราอย่าทำให้เขาเหล่านั้นได้สูญเสียชีวิตไปฟรีๆเราต้องทำให้ฝันและปณิธานอุดมการณ์ของพี่น้องเราที่เสียชีวิตไปด้วยการเรียกร้องประชาธิปไตยของอย่างแท้จริงเอากลับคืนสู่ประเทศนี้ให้ได้ นี่คือปฏิญาณที่เราจะตั้งร่วมกันต่อไปโดยที่ไม่เลิกล้มใช่ไหมครับพี่น้องครับ ใช่ไม่ใช่พี่น้องครับ เอาละครับ ผมก็ไม่อยากใช้เวลา บนเวทีนี้มาก เพราะยังมีประธานนปช.และยังมีศิลปินนักต่อสู้ของคนเสื้อแดงอีกมากมายจะขึ้นมาพบปะกับพี่น้องบนเวทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นศิลปินไม่ว่าจะเป็นนักต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นนักเคลื่อนไหวหรือไม่ว่าจะเป็นพี่น้องประชาชนเราก็เปรียบประหนึ่งเหมือน ลูกธนู ที่จะต้อง ง้างคันศรให้เข้าสู่เป้าหมายของการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าไม่บางพื้นที่ มีใครเอาเงินมาให้รับครับ มีใครเอาเหล้ามาให้กินครับ แต่ถึงเวลา กูไม่เลือกมึงอ่ะแล้วมึงจะทำไม มีปัญหาไหม ผมขออภัยครับอาจจะพูดไม่เพราะกูกูมึงมึง เพราะตรงนี้คือใจกลางเมืองกรุงเทพมหานคร แต่ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าใจกลางเมืองกรุงเทพมหานครอย่างราชประสงค์อย่างราชดำเนินจะมีประชาชนถูกฆ่าตายพี่น้องเอ๋ย ที่พูดมานี้เดี๋ยวฝ่ายข่าวกรมน.ก็ส่งเทปบันทึกภาพไปให้ธาริตเพ็งดิตอีก เดี๋ยวก็จะหาว่าหน่อยเนี่ยเขาให้ประกันตัวออกมาเขาห้ามออกนอกประเทศเขาห้ามยุยงปลุกปั่น นี่มานี่ไม่ได้ยุยงนะแต่มายุแย่ให้พี่น้องเลือกคนดีๆเข้าสภามันผิดตรงไหนอะ มันผิดตรงไหนเพราะฉะนั้นเชิญขี่ม้าสามศอกไปบอกเจ้านายเลย เพราะฉะนั้นไม่กลัวครับ ในเมื่อมันมีเขาเรียกว่า สัตว์พันธุ์ใหม่ สัตว์พันธุ์ใหม่มันเกิดขึ้น มันคล้ายๆกับที่สะพานมัฆวาน แต่มันต่างชนิดกันตรงที่สัตว์พันธุ์นี้เนี่ยมันชอบไล่กัดแต่คนเสื้อแดง แล้วสัตว์พันธุ์ใหม่นี้ก็ได้ขึ้นชื่อว่า ชื่ออะไรดีจะบอกดีไหม เคยบอกแล้วครับมันชื่อพันธุ์ลิทไวเลอร์ เพราะฉะนั้นฝากไปเถอะครับจะทำยังไงก็ทำเถอะเพราะทำฉันมามากแล้วถ้าฉันเป็นผู้หญิงก็โดนเธอข่มขืนมาไม่รู้มีที่ไม่มีที่ให้ข่มขืนอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นจะไม่กลัวการข่มขืนจากอมาตย์อีกต่อไปใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราจะตั้งปณิธานสู้กันต่อไปใช่ไหมพี่น้อง จะสู้กันอย่างสงบสันติวิธีใช่ไหมพี่น้องจะไม่สร้างความวุ่นวายและความเดือดร้อนให้กับผู้ใดทั้งสิ้นใช่ไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นพวกนี้ไม่ใช่หนังสือพิมพ์ลงนะเสื้อแดงเอาอีกแล้วป่วน เอาละครับพี่น้องครับสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆว่า ขอกราบคารวะพี่น้อง ด้วยใจจริงว่าเราต่อสู้กันมานาน และเราจะต่อสู้กันต่อไป จนกว่าจะได้รับชัยชนะอันแท้จริงและจนกว่าจะให้เพื่อนๆเราออกมาและจนกว่าจะให้พี่น้องเราที่เสียชีวิต ยิ้มทั้งไม่มีลมหายใจเพราะเราจะเอาลมหายใจที่ไม่แพ้ออกจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพมาเข้ากับร่างกายที่ไม่มีลมหายใจดีไหมครับพี่น้องครับ อ๋อมีโพยตอนแรกผมจะลงนะเนี่ย เขาบอกว่ามีช่องว่าง ช่วยพูดอ๋อ ใช่ครับพี่น้องครับ คือวันนี้ผมเป็นผู้ปราศัยไม่ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรเลยลืม กล่องนี้แหละครับพี่น้องครับเป็นกล่องดวงใจ พี่น้องช่วยเหลือกันนะครับ นะฮะมีคนเดินกล่องมีคนเอากล่องไปใส่คนละเล็กคนละน้อยไม่ต้องคนละแสนสองแสนแบบแถวสะพานมัฆวานก็ได้ นะคนละ20 40 60 100เดี๋ยวมันก็จะได้เป็นค่าเวทีถ้าไม่งั้นคนคณะแดงธนบุรีเนี่ยเขากะว่าเขาจะจัดที่นี่ทุกวันที่7หมายถึงว่าจะจัดเพื่อเป็นการสังเกตการและไม่แน่นะวันที่7เดือนหน้าอาจจะจัดฉลองรัฐบาลของประชาชนได้รับเลือกเข้ามาก็ได้พี่น้องเห็นด้วยไหม พี่น้องเห็นด้วยไหมครับ เอาแล้วนะครับผมก็ถือว่าผมทำหน้าที่ของผมสมบูรณ์ในวันนี้แล้วพรุ่งนี้ก็จะเงี่ยหูฟังว่าจะโดนเป็นลายที่18หรือเปล่า ก่อนจะจากกันครับก็ขอฝากคำไม่ยาว เพียงแต่เราตั้งปณิธานร่วมกันครับพี่น้องครับ ถ้าเรายังมีลมหายใจอยู่ เราจะร่วมกันสู้เพื่อความเป็นธรรม จะจับมือก้าวไปด้วยกันเพื่อให้ถึงวันนั้นวันประชาธิปไตยอย่างแท้จริงได้ไหมครับพี่น้องครับ ถ้าได้ขอเสียงให้เป็นกำลังใจแต่พวกเราทุกคนอย่างดังๆยาวนานด้วยครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณครับพี่น้องครับขอบพระคุณมากครับ